มีไซส์สวยๆ หลายตัว สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ช่องลุงหมงลงมือทำนะครับวันนี้ลุงหมง พามาตกปลาที่ เลยคลองด่านมานิดนึง ก็ ตอนนี้ลมหนาวมาแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11:06 น. 11:06 น.ก็ วันนี้วันหยุดตรงกับวันที่ 16 วันอาทิตย์ที่ 16 มาดูบรรยากาศ อันนี้ก็ใกล้กับสะพาน แต่จะอยู่ตรงป้าย นี้ท่านผู้ชม รถจอดตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพาน ตรงนี้ เป็นทาวน์โฮมใหม่ บรรยากาศหมายก็ แต่ลมค่อนข้างจะแรงเพราะว่าลมหนาว หมายก็ถือว่าสวยนะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ ได้ตัวสวยๆหรือเปล่าไซส์สวยๆหรือเปล่า แต่น้าเขาตกอยู่ตรงนั้นท่านหนึ่ง สองท่าน ครับผม <coughs> อันนี้ไปบางปะกง แต่ส่วนทางฝั่งกโน้นไปบางปู อยู่ตรงป้ายนี้พอดี ท่านผู้ชมก็ รถก็จอดอยู่ตรงนี้ นะอีกท่านก็จอดอยู่ตรงนู้น ส่วนเหยื่อวันนี้ ก็จะมี ผสมหน้าหมายเลย ผมไม่ได้บ่มมาวันนี้ก็มีลำ2ถุงแล้วก็กาบมะพร้าว ไผ่เขียวแล้วก็อาหารปลากินพืช ที่เหลือมาจากทริปก่อน ครับเดี๋ยวผสมหน้าหมายเลยครับ ผสมหน้าหมายแล้วตกเลยแล้วก็จะมี น้ำกล้วยดอง กล้วยดองกับลูกยอ น้ำหมักแล้วก็มีกะทิ1 ขวดครับผมเดี๋ยวผสมลงหมายแล้วครับตอนนี้อยู่ 11:10 น.ครับผม ครับตอนนี้ลุงหมงได้ย้ายมาที่ บางปะกง คลองใหม่บางปะกงเพราะว่า ตรง ที่ลงเมื่อกี้ น้ำมันแรงมากๆแล้วก็เบ็ดไปเกี่ยว กิ่งไม้หักไปหนึ่ง ปลายหักไปหนึ่ง ก็เหลืออยู่3คัน ก็จะตกอยู่3คัน วันนี้เราไม่แน่ใจว่าเราจะเจอตัว โบโบไหม ก็มีตอดก็มี ปลาหมอ คางดำตัวเล็กๆก็รอลุ้นว่าจะมีไซส์สวยไหม ไซส์ก็พอได้อยู่นะ ต้องลุ้นกันยาวๆว่า เราจะเจอนินโบไหม ก็ปลาก็เริ่มกิน แต่เมื่อกี้ที่ลุงหมงย้ายมาก็น้ำมันแรง ก็อุปสรรคคือน้ำ ครับผม เดี๋ยวลุ้นยาวๆว่าจะมีไซส์สวยไหมโอเคครับ ปลาทู ใส่สวยๆ หลุดมือเป็นหนึ่งตัว เราย้ายมาประมาณบ่ายโมง ประมาณเกือบบ่าย ก็ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง 10 นาที กินเรื่อยๆ ต้องคัดไซส์ ก็ยังกินเหมือนเดิม บางปะกง คางดำ ครับก็มาถึง ช่วง 3 โมง 3 โมง 37 นาที ก็วันนี้ ย้ายสองหมาย แต่สุดท้ายก็มาตกที่ คลองใหม่บางปะกง ก็ยังคงกินเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้เราไม่เจอไซโบ ก็ไซ สวยๆก็มีหลายตัว ครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานเลยครับ ตั้งแต่บ่ายโมง มีไซส์สวยๆหลายตัว ไซส์ปลาเกลือ วันนี้ไม่เจอนินโบก็ พอตัวรอดวันนี้ <laughs> ครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ผมมาตลอด ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงแค่นี้ ท้ายนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอ คลิปหน้านะครับครับผม สวัสดีครั้งครับ